สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะคะ เสี่ยตั้มเจ๊ณีเมื่อกี้แม่ครัวทำอะไรคะ
เทกระจาด
เทกระจาดค่ะ
กลัวขายไม่หมดเนี่ย
กลัวขายไม่หมดเทกระจาดแต่เสียใจมากที่เมื่อกี้จอดไม่ทันนะคะ <laughs>
มากินข้าวพี่น้องมา
เพิ่นเพิ่นเปิดอันเพิ่นเปิดแคปเพิ่นพี่น้องเทิงบักฮุงเทิงบักทัวมันคูออกมาพี่น้อง โอ้ยเป็นตะเลตนแม่ครัวของเรานะคะ จัดมาทุกวันทุกเช้าทุกเย็นนะคะ แม่ครัวของเรา นี่นะคะ แม่ครัวจัดมาทุกวันนะคะ นี่อ่าเจ้า
มาพี่น้องเฮาอยู่หุ่นหลายหลายปะ
แม่นอยู่หุ่นล่ะ
มาอันซอยนั่นลูกละเอาอันนี้บักแตงมันน่าไม่ค่ะอยากกินน้ำกัน
อัน
เอาไปหมดเลย
ซอยถั่ว
หรือยังค่ะ
ซอยถวดแน่ลูกหลาซอยถวดแน่ถวดยกบ่ไหว
ไม่ละป้า อันอันผู้แข็งแรงๆของลูกหลานมานั่นน่ะ เอาไป
เอาไปทางหุ่นลูก
เขียพี่น้องเฮามั้ง
อ่า นี่นะคะ แม่ครัวของเรา นี่มาทุกวันเลยนะคะ อ่า ท่านเป็นแม่ครัวสำหรับเรานะคะ แม่ครัวเคลื่อนที่ของเรานะคะ อ่าเสบียงบุญตอนเที่ยงแล้วก็ตอนบ่ายนะคะ อันนี้คนขายแตงโมนะคะ ลืมใส่ดอกไม้หรือเปล่าคะ โอ้ยมันไม่คือหรอกค่ะ ต้องใส่ดอกไม้ด้วยนะคะ เที่ยงแล้ว เราจะ กินข้าวกินน้ำกันนะคะ ถ้าเที่ยงแล้วเราก็ หาข้าวกินจ้า นี่นะคะเสบียงบุญ มีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปดูกันปาดมองนี่ไหม ปาดโถ อุ้ย ปะโทปะโทปะโทผาดบ่ได้มองนี่ อืมสมแควเอาเร็วๆเจ้าเอาปลาทูใส่นั่นเร็วๆ
กินเอาอีก
จะจิน เอาเอาโอ้ย
กับข้าวเที่ยงวันนี้นะครับ ปลาทูไข่ทอด เนาะพี่ไฟเนาะ พี่ไฟได้อะไรครับได้ไข่ป่ะ อ่า ปลาทูไข่ทอดไข่เจียว อ่า
เดี๋ยวเห็นทานั้นมีส้มตำ
มีส้มตำด้วยใช่ไหมพี่
เดี๋ยวไปจบกัน
อ่าลุยเลยพี่ตรงไหนส้มตำพี่ โอ้มีส้มตำด้วย นี่มีส้มตำน้ำ มีส้มตำด้วย เอาครับคุณแม่แซ่บบอครับ นานคุณแม่บอกว่าแซ่บสวัสดีครับ เออย่างมือไม่แซ่บนะคุณแม่เนาะ ครับ อ่ามีอะไรบ้างครับพี่
มีข้าวผัดแล้วก็ผัดพริกแกงค่ะ
อ่าข้าวผัดแล้วผัดพริกแกงนะครับ อ่านี่พี่ๆท่านทำมาตลอดนะครับมา อ่าเป็นโรงทานให้พี่น้องเราได้รับประทานนะครับเนี่ย ข้าวผัดผัดพริกแกงหยิบได้เลยนะคุณแม่นะ หยิบได้เลยครับ โอ้ สวัสดีครับผม ข้าวผัดผัดพริกแกง นะครับ แล้วพี่ เอาหมดไหนนี่ เอาเอามุงนี้ก็ได้มุงเอ้ยมุงพัดลม
เราเป็นยังไงได้ยินแต่ถามข่าว ว่าสิไปหับเราบอกเฮ้ยจังไหน
อ่าพัดลม ครับ มาดีขึ้นเหรอ
เมื่อยมาตอนบ่ายเลยเหรอไปหับเราเลย เออ
อ่ะนะครับข้าวผัดผัดพริกแกงนะครับ อ่า รับได้เลยคุณแม่ นะครับ ครับผม ส้มตำ อ่าแม่บอกว่ามีส้มตำไก่ย่าง
ไก่ย่างส้มตำไก่ย่าง
อ่า ปลาทูด้วยเนาะคุณแม่เนาะส้มตำไก่ย่างปลาทู ทอดไข่ นะครับ
ย้อนย้อน ว่าไงผู้บ่าว
ครับ
ผู้บ่าวไม่ได้กินข้าวบอกผู้บ่าว
เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ้งกันครับ อ่า อร่อยไหมครับตัวเล็ก เอออร่อยแบบ เงียบเลยครับนี่ <laughs> เออเบาๆน้ำผู้ใดได้พี่น้องนี่ ยามมาท่านเนาะน้องหลานเนาะ เออ
จู้เมียเด้
เหลืออยู่เหลืออยู่ผู้เดียวครับเหลืออยู่ผู้เดียว อีกสามคนเนี่ยไปโรงเรียนสอบครับ <laughs> โอ้ยอันเตรียมไปแล้วพี่ เตรียมไปแล้วพูน นะครับแซ่บบอกคุณแม่
ข้าวปุ้นเรนู
เออ
คุณตั้งขาข้าวปุ้นเรนู
อันไหนครับคุณแม่
ข้าวปุ้นเรนูมาเรนูต้องกินข้าว
โอ้ขอบคุณครับ
อ่ะให้เจนีนำจ้ะ
ครับคุณแม่ คุณแม่ผมบอกว่าขอบคุณเรนูครับ
แซ่บมาฮอดเรนูต้องกินข้าวปุ้นเรนู
อ่ามาถึงเรนูต้องได้กินข้าวปุ้นเรนู นะครับ อ่า มาถึงเรนูต้องได้กินข้าวปุ้นเรนูอ่าพ่อใหญ่จอยแซบอยู่คนเดียวเลยพ่อใหญ่จอย ได้ พ่อใหญ่จอย
มาแล้วไม่ใช่ติตอนมูได้เนี่ย
เออ
ถือถือปลาทูไป
เออ นี่ มาถึงเรนูนครต้องได้กินข้าวปุ้นเรนูนครคุณแม่ผมบอกอ่ะ
โอเค
คุณแม่บอกว่าเอาไว้ให้เจนีด้วย
จัดไป
อ่านะครับมีอาหารเที่ยงวันนี้นะครับ
อาหารเที่ยงมันเป็นตาแสบแห้งพี่น้องเอ
มี ข้าวผัดส้มตำ
้ย
ไก่ ทอดปลาทู
น้ำพริกกะปิปลา
อ่าน้ำพริกกะปิ
มักหลาย
อิหยังมากหลาย
น้ำพริก
มันมักอีหยัง
มักน้ำพริก
น้ำผู้สาว อะไรนะสาวผมยาวอะไรนะ สาวผมยาวน่ะพ่อมึง
ฮะ
สาวผมยาวน่ะไปยืนรอถ่ายรูปเขาเจ้า หลวงตาไม่มาง่ายพี่น้องเอ้ยไปยืนถ่ายถ่ายรูปเขา
หยอกพี่กินผู้เดียวเดี๋ยวพี่น้อง
อืม ว่าได้หยอกเรื่องจริง เพราะว่านั่งอยู่ในรถแน่เบิง ว่าสิเก็บว่าสิเก็บหลักฐานอยู่แต่ว่าพอดีกล้องตัดตัด YouTube อยู่ก็เลยเก็บหลักฐานบ่ได้
อ่ะ
มาเด้อมาเด้อผู้ใดสิกินข้าวเที่ยง
เดี๋ยวจะกินข้าวเที่ยงด้วยกัน
นี่นะมันของแซ่บค่ะนี่อันทอดไข่ใส่ผักขานี่มันคักแห้ง ทอดไข่ใส่ผักขานี่มันแซ่บหลายน้องเอ้ย
อ่ะ
มาเด้อมาเด้อ
ไอ้อานนท์ มันต้องหาอย่างเสร็จเด้อนี่
เอาดากใส่รถ
นะครับเป็นช่วงที่รับประทานอาหารเที่ยงนะครับช่วงนี้นะครับนี่ นะครับ
ยัง
พี่น้องกินกับทางเดียวเขาก็แม่นุ่มเลย
นะครับ
เดี๋ยวไป
ก็
ไปไป
รับประทานอาหารเที่ยงแล้วก็เตรียมตัวนะครับ ออก เดินต่อนะครับในช่วง บ่ายนี้นะครับ
มากน้ำกันเด้อ หาว่า
ก็เรียกปลาจนน้องเหมือนมันมีตัวเดียวอยู่
เออพญายนี่หางหางมัน
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับรับชม นะครับ คลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ